รู้สึกเหมือนหมดพลังตั้งแต่ตื่นนอน แก้ได้ง่ายกว่าที่คิดด้วย ห้า อาหารเสริม ที่ทำให้คุณตื่นเต็มตาและพร้อมลุยทุกวัน วิตามินตัวแรกเลยที่หมออยากให้ทุกคนทานก็คือวิตามิน B รวม ประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี สิบสอง เป็นวิตามินที่สำคัญมากๆในการเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรานะครับ ลดความเหนื่อยล้า ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานระหว่างวัน แนะนำว่าควรทานหลังอาหารเช้านะครับ จะได้ตื่นตัวทั้งวัน ตัวต่อมา coenzyme q10 นี่ก็เป็นอีกตัวนึงที่ช่วยเสริมพลังงานให้กับร่างกายของเราและเซลล์ของเราทำให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่าสมอง bright แนะนำทานหลังอาหารเช้าเช่นเดียวกันพร้อมกับวิตามิน B เลย ตัวต่อมาแมกนีเซียมเราบอกแล้วนะครับว่ามันช่วยเรื่องผ่อนคลายนะครับช่วยคลายกล้ามเนื้อลดปวดไมเกรนลดปวดออฟฟิศซินโดรมลดความตึงลดความเครียดให้กับร่างกายของเราได้นะครับแนะนำทานหลังอาหารเย็นนะครับตอนกลางคืนจะผ่อนคลายนอนสบาย ตัวที่ สี่ L-theanine ตัวนี้เป็นสารที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในชาเขียวนะครับทำให้สมองเราผ่อนคลายเช่นเดียวกันนะครับลดความเครียดนะครับผมทำให้ตอนกลางคืนเราสามารถนอนหลับได้อย่างสบายและมีคุณภาพมากขึ้นแนะนำทานตอนเย็นเช่นเดียวกันนะครับผมใครจะกินเป็นฟอร์มชาเขียวนะไม่ควรทานตอนเย็นนะควรทานประมาณช่วงตอนเที่ยงนะครับเพราะว่าถ้ากินตอนเย็นแล้วเดี๋ยวกลางคืนจะนอนไม่หลับเอานะตัวสุดท้ายเลยพระเอกสุดคือเมลาโทนินตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ร่างกายเราผลิตออกมานะครับแต่ว่าสามารถกินเสริมได้นะครับการกินเมลาโทนินเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลร่างกายของเราทำให้เราง่วงเป็นเวลามากขึ้นนะครับเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับตอนกลางคืนและทำให้คุณเข้านอนได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงเวลาทุกๆวันแนะนำทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนนะครับชีวิตยุคใหม่ต้องพร้อมทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะนอนน้อยแค่ไหนอาหารเสริมดีๆช่วยคุณได้พบกันใหม่กับหมอโอ DRO ที่จะมาบอกเคล็ดลับสุขภาพคุณดีๆทุกวัน